สวัสดีน้องรักที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ที่เพิ่งช่วยตัวเองเสร็จ โอเค วันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนกันนะฮะ โดยการแกล้งผมจะสร้าง map ฟรี Robux มาแล้วก็จะบอกว่า เอ้ย ไอ้เหี้ย กูเล่นแล้วมันได้จริงว่ะเอ้ย มึงลองเข้ามาดู แต่ที่ไหนได้มันเป็น map jump scare นะฮะ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องสร้าง map ก่อน ตอนนี้ดูเหมือนว่า map เราจะน่าจะพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวกูจะลองเสแสร้งเป็นคนโง่นะฮะ แล้วก็ลองเล่นดูนะฮะ ก็ขึ้นมานะฮะ โหบันไดเหี้ยแม่งไม่มีความเท่ากันเลย นี่ไอ้เหี้ย กูไม่อยากจะเชื่อว่ากูก็ทำดีเหมือนกัน หมายถึงทำ map อะฟรีสำหรับนายเลยนี่ Robux แล้วก็คนโง่ก็จะนี่ฮะ เลยเข้าไป แต่มันไม่เสียงดังเท่าไหร่ผมลดเสียงไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าแบบเฮ้ยเพิ่มเสียงหน่อยแบบว่าเดี๋ยวมันจะมีรหัสเสียงอะไรปุ๊บแล้วพอกดเข้าไปเดินเข้าไปตรงนี้มันจะมีกลุ่มแล้วก็ให้ตอบคำถามว่าได้ยินเสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะลอกทำยังไงก็ได้ให้มันเสียงดังจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปหากระบือรายแรกเลยนะฮะฮัลโหล
โหลโหล
มึงเล่นคอมอยู่เปล่า
กูกดสลีปไปอยู่
เปิดไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันมีอย่างนี้จริงด้วย
ทำไม อะไร
เหี้ยกูได้ Robux ฟรี
มึงขี้โม้กูละมึงอย่ามามึงทำคลิปปะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้แม่ง
ฮะ
มึงทำคลิปไหม
ทำเหี้ยอะไร
มึงอัดคลิปอยู่หรือเปล่าไอ้ควาย
ด่ากูทำไม
มึงไอ้เหี้ยอะไรได้ Robux ฟรีมึงทักมาหากูทำไม
ก็กูอยากให้มึงได้มึงหิวไม่ใช่เหรอ
แค่กูโคตรหิวเลยแต่มึงอัดคลิปอยู่หรือเปล่ามึงอัดคลิปอยู่หรือเปล่าขี้โม้ไอ้เหี้ยก
เห็นปะกูทักถูกคนแล้ว กูเปิดสาวแพทเนี่ยู
รู้มึงยิ้มอยู่ตอนนี้มึงยิ้มอยู่กูรู้
เหรองั้นกูไปละ
เออแป๊บนึงเดี๋ยวกูเปิดคอมก่อน
อะไร
ไหนไหนไหน Robux ฟรี
โอ้ยกูอัดคลิป
ไอ้เหี้ยไอ้ควายเอ้ยกูว่าแล้วอยู่ๆมันก็ทักมาเห็นมันพิมพ์ข้อความจุดๆแบบนี้แม่ง
กูไม่ได้อัด
เอ้า
ก็มึงบอกกูอัดคลิป
เอ้าแล้วมึงได้อัดจริงไหมไหน Robux ฟรี
กูว่ามึงหลอนนะ
ไหน Robux ฟรี
กูว่ามึงหลอนนะ
ไหน Robux ฟรี Robux ฟรีอยู่ไหนอะ
ไอ้ที่มันเปลี่ยน map ทุกวันนี้มันไม่ให้โดน เหมือนในนั่นเปล่าคอนโดอ่ะ
อืมมันเป็นมีเป็นดิสของมันหรือเปล่ารหัสหลอกไหมเนี่ยมึงแอบสร้างไหมเนี่ย
นะกูออกแล้ว
เอออะไรวะให้เก็บเงิน
มึงได้ยินเสียงวะ
ไม่
มึงเปิดดังยังดูในดิสกูดิ
อืม เปิดละไงต่อไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
เดี๋ยวมันต้องรอ
อะไรมึงให้กูฟังอะไรโอ้
เดี๋ยวดิจะมีเป็นรหัส
เปิด soundpad ทำเหี้ยอะไรมึงได้เปิด soundpad ไหมน่ะ
ถ้ากูเปิดแล้วกูจะให้เปิดเสียง Roblox ทำไม
แบบกูตั้งใจฟังอยู่แล้วมึงก็เปิด soundpad มาไง
เฮ้ยโอ๊กกูรวยแล้ว กูรวยแล้ว
มันเงินนี่กูเก็บได้ไหมเนี่ย
Yes, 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 yes.
อุ้ยเหี้ยไอ้สัส ตลก ตลกตลกไอ้สัสตลกไอ้สัส ตลกว่ะไอ้เหี้ยตลก
เอพี่ฟูเด
เออเดี๋ยวเหี้ยมันเดือนอะไรดูด้วยดิ
เอพี่ฟูเด มีอะไรฝากคนดูไหมครับ
ไอ้เหี้ยนี่มันเหลี่ยม
ห่วย ปรับเสียงตามเราให้มันเต็มแหละ
ฟังได้กี่รอบ
ลองฟังดิฮะ
ฟังได้กี่รอบ
ไม่รู้มันแรนดอมเองฟังเสียงเอ้ยเดี๋ยวเราตกเวฟถ้าไม่ได้ยินบอกอะถ้าได้ยินบอก
มันจะบอกทำอะไรนะ
เป็นตัวเลขอะเอ้ยนี่เราบอกอะ one มันขึ้น one มันเป็นเสียง one อะเป็น
ไม่ได้ยิน
ไฟล์อันนี้มา ไม่ได้ยินเหรอของเวฟไม่ได้ยินเหรอ
ไม่
เอามาตรงนี้ก็รู้ว่าเวฟยังไม่ได้เก็บ Robux ตรงนั้นวะ โอเค
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแจ็ค
<laughs>
ตกใจไอ้สัตว์
อะไร
ตอนแรกอะมันไม่ขึ้นเว้ยตอนหลังมันขึ้น รอ
มีอะไรจะบอกคนดูไหมครับ
อย่าเอาไปแก้เพื่อนต่อครับตอนหน่อย
<laughs> อะไรก็ตอแหลมันเราดิ
ไหนเพิ่มเสียงแล้วทำไมไม่เห็นได้ยินเสียงเลย Free for you
<laughs> อย่าอ่านไอ้สัตว์
เฮ้ย ได้หมวกเลยเว้ย
<laughs> ไอ้ควายมอสหยุด <laughs> มาดิควายพี่มีเหี้ยอะไรจะบอกคนดูไหม
ไอ้กระบือไม่ฉลาด
โอเคครับมันด่าตัวเองนะฮะโอเคโอ้ได้ยินละ one one เนี่ยมันเป็นยังเองได้ยินปะ
เอ้ยผมได้ยินบางๆไง ผมได้ยินบางๆไง
เองได้ยินเหรอ
นี่ขนาดปรับสุดแล้วนะใช่ผมได้ยินบางๆอ่ะ ฟรี Robux ไหนต้องลอง เอื้อ เอื้อ เอื้อเอื้อดีนะไม่เป็นไร อาชินแล้วอะ
แม่งเอ้ยเสร็จได้ยินเสียงในเราบอกว่ะฮะ
แทบไม่ได้ยินอะแทบไม่ได้ยินเลย
เองปรับดังยังเองมานี่ก่อนดิ
แทบไม่ได้ยินเลย โหเต็มมาร์กเลยอะไม่ได้ยินอะแต่แบบอื่นอะแบบอื่นดีปกตินะเป็นแค่แบบ
แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้
เอ้ยผมไม่ได้ไปนั้นเก็บเงาพี่
โดดโดดโดดอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง พี่
อะไร
แขว
เสแล้วขอโทษ
โอเค
มันบอกให้เพิ่มเสียงเต็มแล้วมันจะมีเสียงเป็นโค้ดสี่หลักให้ไปกรอกแล้วมันจะมีกลุ่มให้เข้า เต็มยัง
เต็มเรียบร้อย ตัว
โอ้ยเบ เบ
เขาได้ยินแต่เสียงเท้าอะเสียงเท้าเดินได้ยินนะ
แล้วทำไมเราได้ยินคนเดียว
นั่นดิตอนแรกผมลดเสียงผมนึกว่าจะเป็นเสียงแบบเสียงจำสแกร์อะไรเงี้ยแบบดังๆอะตกใจ
ไอเนี้ยเราก็ได้
อุ้ยเหี้ย
เบเราก็ดูมีอะไรจะบอกคนดูไหมครับ
เลยเอา โอ้เอาดิอัดคลิปอยู่เลย
มีอะไรจะบอกคนดูไหมครับ
โอ้อะไรโอ้แม่งเลย โดน แม่ง โอ้ เอาแบบปีเหรอโอ้
ใช่
เดี๋ยวมีนัดนี้มันแพงไหมอ่ะ
เท่าไหร่พี่
ราคาเป็นนี่เลย แจ็ค แจ็ค
อะไร
ลองไปตรงนั้นดิ
พี่เป็นอะไรของพี่ผมงงว่ะไหนเนี่ยล่ะ
เออขึ้นไปเหยียบดิ ไอสัตว์ไอหูกูแตก
ปรับเสียงเต็มจะมีรหัสสี่รหัสเป็นเสียงกระซิบ แล้วเอาไปใส่ในดิสจะได้ Robux ฟรีเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจว่ะฟิล์มเอ๊ะเอ๊ะเราด้วยเราด้วยเราด้วย เฮ้ยเอ็งดูที่เราส่งไปเลยดิมันให้ปรับเสียงเต็ม
น้อยอ่ะ
แล้วเอ็งปรับเต็มยัง
ยังไม่ได้ปรับฟัง
ปรับ
PID อยู่แป๊บนึงได้เลย
เอ็ง
อ่ะเต็มละ
มา มันบอกให้มาตรงมุม
เจหูกูแตกนะพี่
โอ้ยเราหูเราแตกหูแตกไปเท่าไหร่จะโดนเกลียนว่าไม่รู้เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเราต้องฟิล์ม
เนี่ยพี่ Free for you
เอ็งมัน
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮีย
User disconnected from your channel.
อ่ะพี่กดดิ
อะไรเนี่ย พี่ว่าเอ็งหลอนนะ
เอ้า
อะไรอะอะไรอะเป็นอะไรมันมีอะไร
มันมีผีเต็มหน้าจอเลยแล้วเสียงดังๆอ่ะจริงผีเต็มเลยพี่แบบเบลอเลยอ่ะ
เหี้ย
โอ้ถ้ามีเอาเพลงมาอัดเอาไว้ด้วยนะเนี่ยแม่งเซ็งเลยพี่เดินเดินเดินไปชนอะไรอย่างงี้ได้บอกอ๋อพี่ไม่มีได้ไงอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย นี่แหละพี่ที่ผมเจอผมก็เลยกดออกอย่างไวเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยพี่แจ็ค แบบพี่เหรอ
มีอะไรจะบอกคนดูไหมครับ
โอ้จังไรจริง
กลัวไปแปลมาเว้ยมันบอกให้เพิ่มเสียงให้เต็ม มันจะมีเสียงกระซิบ เสียงกระซิบบอกรหัสสี่หลักเอาไปใส่ในดิสจะได้ Robux ฟรี
เชื่อได้หรอวะไม่ใช่มันเป็น ELF นะเปิดมาเป็น ELF อะ
E R F คืออะไรวะ
ก็ไอที่มันเป็นดังๆอะที่มึงชอบเปิดอะเออ
ไม่รู้ว่ากูเปิดดังมึงปรับเสียงดังยัง
เฮ้ย ปรับสุดแล้ว
ไม่รู้ว่าถ้ากูโดนมึงก็ต้องโดนด้วยมานี่
<laughs> โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยกูได้ยิน เฮ้ยกูได้ยิน เป็นเสียงกระซิบอะ
เชื่อ
ไฟ ห้ากูเหลืออีกสามหลักปรับดังยัง
ยังไม่ได้ยิน
มันเบา
โหดัง ดังสุดแล้วเนี่ย
เนี่ยกูได้ยินเว้ย52อีกสองหลักมึงได้ยินปะ
เฮ้ยไม่ได้ยินเฮียเลย
เรื่องอะไรวะ
เออทำไมกูไม่ได้ยินวะ
เอ้ยกูได้ยินแล้ว10
526
526อีกอันเดียว อะไร
เฮียใจกูจะวายไอ้สัส พ่อตายเหี้ย
อะไรเป็นอะไร เป็นอะไร
ควรไม่ต้องมายุ่งกับกูไอ้สัส เฮีย526พ่อมึงอะ กูไม่เห็นได้ยินเฮียเลย ลาโลกอะไรเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยว ให้เปิดเสียงให้สุด แล้วมันจะมีรหัสลับกระซิบบอก สี่หลัก
ควาย jump scare ดิก็ที่เราคิดว่าไม่มีมันอาจจะมีก็ได้อุ้ยน่าเชื่อถือว่าแจ็คมันใส่โดมินัสทองด้วย
แล้ว กุนมานี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
User disconnected from your channel.
อะไรวะ เหี้ยอะไรวะ
อ๋ออ๋อกูได้ยิน
เหี้ยอะไรวะ